มาสวัสดีครับ มาทักทายนะครับ มาทักทายพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับผม นี่หลานเจ้าแสนกลนะครับ นี่นำมาเปิดแบ่งให้นะครับผมชุดนี้นะครับ ผู้สามเมียเมียหนึ่งนะครับ ตัวผู้สามตัวเมียหนึ่งนะครับผม หงอนช่อสวยมากเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ ก็โครงสร้างดีนะครับผม แสนกล มหานครพรสวรรค์มูเซอร์ปลอกแดงนะครับนี่นะครับ กระดูกโครงสร้างดี นะครับ ไก่จะเข้าสองเดือนแล้วนะครับ ดูนะครับตัวถังดีมากเลยนะครับผมจะเข้าสองเดือนแล้ว ชุดนี้นะครับพิเศษนะครับ สามพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ สามพันห้าร้อย รวมส่งให้นะครับผม ลองชมดูนะครับ ใส่แม่จะเป็นมหานครคู่เกิดจูมงนะครับมหานครคู่เกิดจูมงครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หก สี่ แปด หก ห้า สามนะครับใครชื่นชอบก็ แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับผม มีตัวมีตัวมีตัวเมียตัวเดียวนะครับตัวเมียนะครับ ตัวผู้สามตัวเมียหนึ่งนะครับ หงอนช่อหงอนใหญ่นะครับผมก็ฝากตามด้วยนะครับชุดนี้นะครับ สามพันห้าร้อย รวมส่ง ครับ ขอบคุณครับ